ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๋มก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จะมาแนะนำให้รู้จักกันนั่นก็คือนี่เลย สบู่นะคะ เป็นสบู่ Sweet Candy ค่ะ สำหรับแบรนด์นี้นะคะ เขาแบบว่าเป็น 3 in 1 เลยนะ เหมาะสำหรับสาวๆ มากๆเลย เพราะว่านอกจากสบู่ตัวนี้นะคะ ใช้ฟอกตัวแล้วยังสามารถฟอกหน้าได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญตัวเด่นของแบรนด์นี้เลยนะคะ ก็คือเมื่อเราฟอกไปแล้วนะคะ เราจะเกิดฟองใช่ไหมพอเราเกิดฟองนะคะ เราเอาฟองนี่นะคะมาพอกทิ้งไว้ที่หน้าประมาณ 3 นาทีนะคะ ตัวฟองนะคะ จะทำหน้าที่เป็นมาร์คที่ทำให้หน้าเรานะคะคลีนแล้วก็ขาวขึ้นด้วยนะคะ เป็นแบบ 3 in 1 เลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ส่วนประกอบสำคัญสำหรับสบู่ในแบรนด์นี้นะคะ ก็คือทำมาจากหัวไชเท้านะคะ น้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วก็กลูต้าที่สามารถช่วยให้เราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วสบู่ตัวนี้นะคะยังมีอย.เรียบร้อยด้วย เพราะว่า ผ่านกระบวนการที่แบบตรวจสอบแล้วเนาะว่าไม่มีสารอันตรายใดๆนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ บุ๋มจะมาพอกให้ดูว่าเมื่อพอกไปแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคค่ะเพื่อนๆนี่นะคะผมกำลังจะฟอกให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนี่เดี๋ยวลองเอาน้ำลงก่อนแล้วก็ฟอกเลย นี่นะคะนี่ฟอก คือกลิ่นมันหอมมากเลยพูดเลยสีมันก็น่าใช้เนาะสีขาวๆนี่นะคะผมก็จะฟอกอย่างนี้เนาะพอฟอกแล้วเห็นไหมมันก็จะเกิดฟอง เกิดฟองขึ้นอย่างนี้เนาะ
เนี่ยฟองตัวนี้นะคะ ถ้าเราแบบว่าเกิดฟองแล้วเราทิ้งไว้นะ แล้วเราก็ เอามาฟอกที่หน้านะ มันก็จะทำหน้าที่เป็นมาร์กได้ด้วย โอเค อันนี้เนาะก็ฟอกไปเรื่อยๆ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
โอเคจากเมื่อกี้นะคะที่ผมลอง test ให้ดูนะว่าถ้าเราฟอกตัวสบู่ Sweet Candy ตัวนี้นะคะเราจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนี่คือข้างที่ฟอกแล้วนะคะแล้วนี่คือข้างที่ไม่ได้ฟอก
เห็นไหมเอ่ยว่าตัวนี้เนาะตัวที่ผมใส่แหวนนี่นะคะ ข้างที่ผมใส่แหวนอยู่ มันจะขาวกว่านะคะ
แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะ clean กว่าเนาะมันจะทำให้ขาวขึ้น แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนะคะที่ดำแห้งเสียนะคะ ให้แบบว่าเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ขาวขึ้นด้วยให้ดูความแตกต่างนะคะเห็นไหมข้างนี้ขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสบู่ตัวนี้นะคะพอเราฟอกที่หน้านะคะ จะช่วยให้สิวฝ้าหรือว่าจุดด่างดำนะคะดีขึ้นนะคะกระจ่างใสขึ้นด้วย นี่นะคะสบู่แบรนด์นี้ใครยังไม่มีนะ ไปรีบไปหามาซื้อจับจองได้นะคะสบู่ Sweet Candy สีกล่องก็น่ารักเป็นสีพาสเทลแบบนี้เลย